สวัสดีครับ วันนี้จะมาจะพามาทำไม้กวาดหยากไย่จากวัสดุธรรมชาตินะครับ ต้นนี้คือต้นมะเดื่อนะครับ ลักษณะพิเศษก็คือใบจะสักๆเวลาเรา ปัดตรงหยากไย่ หยากไย่มันก็จะติดมานะครับ ดีกว่าวัสดุไม้กวาดที่เราซื้อตาม ตามที่เขาขายทั่วไปนะครับ ราคาก็สูงนะ อันนี้ก็ มีอยู่ทั่วไปนะครับสำหรับ ไม้เดื่อนะครับ เราจะเด็ดมาพอประมาณ เอาแค่พอที่ว่า เหมือนไม้กวาด ด้ามหนึ่งก็พอนะครับ ซึ่งต้นต้นไม้เดื่อเนี่ยหาได้ทั่วไปเนาะ หาไม่ยาก ไป มีไม้เดื่อก็จะมีเถาวัลย์ เถาวัลย์นี่เราใช้แทนเชือก ครับ ใช้แทนเชือกที่เราจะมัดติดกับ ไม้ ด้ามไม้นะครับ นี่แค่นี้ก็พอ ส่วนด้ามไม้เราเราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ วิธีการประกอบก็ไม่ยาก ประกอบสลับกันนะครับ ให้มัน ได้ระดับนิดนึง นี่นะครับ ประมาณนี้ เป็นวัสดุที่ราคาถูกมากแทบ แทบไม่ต้องใช้ตังค์เนาะ นะครับจะเห็นว่าหยากไย่ติดมาง่ายดายนะครับ หมดด้วย ถ้าเราใช้ไม้กวาดที่ใช้กวาดหยากไย่ตามท้องตลาดมันจะไม่หมดแบบนี้นะ